สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้อยู่กับพี่บุญมีนะคะ สาวๆอาบน้ำกัน เตรียมความพร้อมตอนเช้าค่ะนะคะ ยืนนิ่งเลยค่ะ ดูพี่บุญมี เดี๋ยวนี้เรียบร้อยนะคะ เป็นสาวเรียบร้อยค่ะ แม่แม่จ๋า ฝั่งนู้นจะเป็นน้องเกสรนะคะ ทางนี้จะเป็นพี่บุญมีดูหู <laughs> อันนี้รูปปั้นหรืออะไรเนาะนะคะ พี่บุญมีดูยืนนิ่งเลยค่ะ เอาพี่บุญมีเป็นยังไง ยืนให้ขัดขี้ใครสบายใจเลยนะคะ ยืนนิ่งเลยค่ะ ถ้าไม่นิ่งก็ไม่สวยเนาะพี่บุญมีเนาะนะคะ ต้องนิ่งๆจะได้สวยๆโอ้ทางโน้นเสร็จแล้วเรือพี่บุญมีเราโอ้นะคะ คนสวยอาบน้ำ โอ้พี่ควานขัดไปถึงขาเลยนะคะ แม่แม่จ๋าพี่ควาน <laughs> ตรงหัวมีแต่ดินนะคะ มีแต่แบบเศษหญ้าชอบเอาเศษหญ้าขึ้นหัวนะคะ พี่บุญมี อืมค่ะเสร็จขัดเสร็จก็ราดน้ำนะคะ ตัวใหญ่มากเลยพี่บุญมีเรา อืมมีการหันให้ด้วยนะคะ ว่าตรงไหนยังไม่ถูกน้ำนะคะนี่ฉลาดนะคะ น้องช้าง <laughs> พี่บุญมีบอกว่าเอาฝั่งนี้บ้างนะคะ เอาทางนี้บ้าง ทางนี้ยังไม่เปียกเลยนะคะ ร้อนเนาะอาบน้ำก็ชื่นใจนะคะนี่โอ้สะดุ้ง <laughs> มีสะดุ้งน้ำโดนตูด <laughs> อืม ไหนหันหน้ามาดูซิสวยหรือยังอุ้ยสวยแล้วค่ะอุ้ยสวยแล้วค่ะ สวยแล้วนะคะ สวยแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะอู้แต่หัวยังเลอะอยู่เลยนะคะ หัวมีแต่เศษหญ้า ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ฝากพี่บุญมีฝากน้องเหมยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ